สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็มากันใน part ของการตรวจสอบสมการในเรื่องสมการของน้องๆม.1 นะครับอ้าวสำหรับแบบฝึกหัดนี้เขาบอกว่าจงตรวจสอบว่าจำนวนในช่องไอ้เจ้าที่เป็นเครื่องหมายก้ามปูนะครับเป็นคำตอบของสมการหรือไม่นะวิธีการครับทำไม่ได้ยากเลยนะสำหรับในข้อที่1เขาบอกว่า a ลบ3เท่ากับ7นะและเขาก็ให้ไอ้กรอบก้ามปูเนี่ยว่าเป็น10โอเคปะสิ่งที่น้องต้องทำก็คือแทน10ลงไปใน a นะครับก็คือตัวแปรนั่นแหละนะงั้นเราก็จะแทน10ลงในตัว a โอเคปะเราก็จะได้เป็น10เนี่ยลบ3เท่ากับ7แล้ว10ลบ3เท่ากับ7จริงไหมล่ะ10ลบ3ได้7จริงครับงั้น7เท่ากับ7เอ้าเป็นจริง โอเคป่ะงั้นข้อนี้เขาถามว่า จงตรวจสอบว่าไอ้จำนวนในไอ้เจ้าไอ้ก้ามปูเนี่ยมันเป็นคำตอบของสมการที่กำหนดให้หรือไม่งั้นถ้ามันเป็นจริงเราก็จะตอบว่า10เป็น คำตอบของสมการนี้นั่นเองโอเคไหม จบครับนี่เนี่ยทำลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือข้อที่1โอเคป่ะไปดูข้อที่2กันสำหรับข้อที่2เขาบอกว่า7ลบ b แล้วเท่ากับ2แล้วเขาให้ปีกก้ามปูมาก็คือเป็น0นะครับงั้นรอบนี้เราต้องแทน0ลงใน b boy นะครับเราก็จะได้เป็น7ลบ b คือ0เนาะเท่ากับ2ไหมล่ะ7ลบ0มันได้7อ่ะ7เท่ากับ2ไหมอ่ะไม่ครับอันนี้เป็นเท็จครับเพราะว่า7ไม่ได้เท่ากับ2เนาะถ้าเป็นเท็จเราก็จะตอบว่า0ไม่เป็นนะคำตอบ ของ สมการนี้โอเคปะ ก็คือไอ้เลข0เนี่ยมันจะไม่เป็นคำตอบของสมการนี้นั่นเองนะครับอ้าวอันนี้เป็นตัวอย่างข้อที่1กับข้อที่2ข้อไหนน้องแทนไอ้เจ้าตัวในก้ามปูลงไปในตัวแปรแล้วปรากฏว่ามันได้ข้อความที่เป็นจริงแสดงว่าไอ้ตัวนั้นจะเป็นคำตอบของสมการนั้นแต่ถ้าเกิดว่าแทนลงไปแล้วเนี่ยแบบข้อ2นะครับมันไม่จริงอ่ะมันไม่เท่ากันอ่ะมันเป็นเท็จนะครับไอ้ตัวนั้นก็จะไม่เป็นคำตอบของสมการนั่นเองนะครับอ้าวตั้งแต่ข้อ3เป็นต้นไปพี่เทคทำให้น้องๆลองทำเองดูก่อนนะครับ
A few moments later.
ถ้าน้องทำเสร็จแล้วเรามาดูข้อที่3กันต่อนะครับสำหรับข้อที่3เขาบอกว่าลบ2เท่ากับลบ15ลบ4นะครับงั้นเราก็ทำการแทน 13 ครับลงในตัว c นะ จะได้ก็จะเป็นลบ2เท่ากับลบ15แล้วก็ลบด้วยตัว c ก็คือลบด้วย13นั่นเอง นะครับอันเนี้ยพี่ต้องแนะนำนะว่าน้องต้องแม่นเรื่องจำนวนเต็มการบวกการลบจำนวนเต็มด้วยนะครับถ้าน้องไม่แม่นเรื่องนั้นเนี่ยน้องก็จะทำไม่ได้นะครับสำหรับฝั่งซ้ายได้ลบ2เนาะแต่ฝั่งขวาลบ15และลบ3ลบ13นะมันเป็นลบทั้งคู่มันได้ลบ28แล้วลบ2เท่ากับลบ28ไหมล่ะไม่เท่านะครับงั้นก็เป็นเท็จครับ เหมือนเดิมครับถ้าเป็นเท็จเราก็ตอบเลยว่า13ไม่เป็น คำตอบของสมการนี้โอเคไหมนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยในข้อที่3นะครับไปต่อกันที่ข้อที่4นะสำหรับข้อที่4ลบ27เท่ากับ d ลบ18แล้วเขาให้แทนด้วยลบ9นะครับเราก็ทำการแทน ลบ9ลงในตัว d dog นะครับจะได้ ก็จะเป็นลบ27เท่ากับ d คือลบ9แล้วลบ18ฝั่งซ้ายลบ27ตามเดิมส่วนฝั่งขวาลบ9ลบ18นะครับลบ9ลบ18นะมันก็กลายเป็นลบ27ครับนี่อย่างที่บอกนะต้องแม่นเรื่องจำนวนเต็มนะครับอันนี้ก็คือเป็นจริงครับ ถ้าเป็นจริงก็แสดงว่าลบ9เป็น คำตอบของ สมการนี้โอเคไหม นะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่4ถ้าใครทำ3กับ4เองแล้วได้ตามนี้ก็แสดงว่าน้องเข้าใจถูกต้องนะครับไปต่อข้อ5กัน ข้อ5เป็น 1.2 บวก e เท่ากับ 4.8 นะครับ งั้นเราก็อันเนี้ยเราแทน 3.6 ลงไปใน e นะพี่ขอไม่เขียนแล้วนะครับงั้นก็จะกลายเป็น 1.2 แล้วบวกด้วยไอตัว e เนี่ยคือ 3.6 แล้วก็เท่ากับ 4.8 โอเคปะแล้ว 1.2 บวก 3.6 ได้อะไรล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันก็คือได้ 4.8 นั่นเองงั้น 4.8 เท่ากับ 4.8 เป็นจริงครับ โอเคถ้าเป็นจริงแบบนี้เราก็ตอบเลยครับว่า 3.6 เป็นคำตอบของ สมการนี้ครับโอเคไหม เรียบร้อยอันนี้ก็คือข้อที่ 5 นั่นเองนะครับไปต่อข้อที่ 6 กัน3ส่วน2เท่ากับ f แล้วก็ลบ1ส่วน2เราแทน2เนาะลงไปใน f นะครับมันก็จะได้เป็น3ส่วน2เท่ากับ f คือ2แล้วลบด้วยเศษ1ส่วน2นะครับอันเนี้ยเลข2เนี่ยเราทำเป็นเศษส่วนเนี่ยมันจะได้4ส่วน2นึกออกไหมนะครับตัวนี้นะถ้าทำเป็นเศษส่วนนะมันเสมือนว่าส่วน1ไงคูณทั้งเศษและส่วนนะครับมันก็จะเป็น3ส่วน2เท่ากับเศษ4ส่วน2ลบ1ส่วน2ซึ่งก็เท่ากับ3ส่วน2ครับเพราะตัวส่วนเท่ากัน4ลบ1ได้3โอเคปะงั้นอันนี้ก็ทำให้มันเป็น จริงพอเป็นจริงเราก็จะตอบว่า2เป็น คำตอบของ สมการนี้นะครับโอเคนะ เรียบร้อยอันนี้ก็คือข้อที่6นั่นเองใครได้ตามนี้ข้อ5ข้อ6ก็ถูกต้องนะครับเหลือ2ข้อข้อ7นะครับเป็นลบ 24g เท่ากับ168แล้วเขาให้แทนด้วยลบ7นะครับ เราก็แทนเข้าไปครับเป็นลบ24เนาะอันนี้พี่ปิดวงเล็บไว้ก่อนแล้วคูณกับ g g คือลบ7นะครับ อันนี้เราก็ต้องเช็คว่ามันจะ เท่ากับ168ไหม อันนี้เนี่ยนอกจากที่จะต้องได้บวกลบจำนวนเต็มแล้วคูณจำนวนเต็มต้องได้ด้วยนะครับลบคูณลบได้บวกครับถ้าได้บวกไม่ต้องใส่เครื่องหมายแล้วเอา24คูณ7ได้เลย7 4 28ใส่8ทด2 7 2 14ทด2เป็น16ครับได้168เท่ากับ168แสดงว่าเป็น จริงพอเป็นจริงเราก็จะตอบว่า อันนี้ก็ลบ7เป็น คำตอบ ของ สมการนี้นะครับโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับในข้อที่7นะครับสุดท้ายเป็นข้อที่8นะข้อ8 h ส่วนลบ30เท่ากับ6นะครับแทน h เป็น180นะงั้นเราก็แทน h เป็น180แล้วส่วนด้วยลบ30เท่ากับ6โอเคปะ นะซึ่งไอ้180แล้วมันส่วนด้วยลบ30เนี่ยคำตอบต้องติดลบนึกออกไหมงั้นคำตอบที่ได้มันจะเป็นลบครับแล้วก็30เอาไปหักเอาไปหารเนาะหารกับ180เนี่ยมันจะได้6ลบ6เท่ากับ6เฮ้ยลบมันจะไปเท่ากับบวกได้ไงล่ะเป็นเท็จครับ งั้นพอเป็นเท็จเราก็ตอบว่า180ไม่เป็นคำตอบของ สมการนี้ครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ แบบฝึกหัดที่ 1.2 ในข้อที่ 1 นะครับการตรวจสอบว่าสมการนั้นๆเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่นะครับก็คือถ้าเอาไอ้คำตอบตรงนั้นไปแทนแล้วเนี่ยมันได้ว่ามันเป็นจริงก็แสดงว่าไอ้อันนั้นอะเป็นคำตอบของสมการแต่ถ้าเมื่อนำไปแทนแล้วมันไม่ได้มันไม่ใช่นะครับมันก็ไม่เป็นคำตอบนั่นเองนะครับหลักการมีง่ายๆแค่นี้นะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่1แบบฝึกหัดที่ 1.2 ไว้พบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ